สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ นำเขาเจ้ามาคือเก่า ตัดอ้อย มื้อนี้มีแต่คนใส่เสื้อแดงครับ อ้อยสดล่ะครับ มึงเนี่ย ยายรุ่นเรากินด้วงสองมื้อ แล้วก็มาพี้ล่ะ แซ่บบ่ยายด้วง นี่ครับผม เขาเจ้าตัดไว้ครับ หุ่นมือโปร วันนี้เป็นทีมแดง Red Ranger ตรงนี้ครับคุณน่ะ อ้อยงามคัก อ้อยพ่อใหญ่องคุลีนะเนี่ย คุณวรรณาพาเพลินครับ เอาคือว่าตัดทั้ง มาเมืองอ้อย นี่ครับ วรรณา วันนี้ก็ตัดอ้อยสดคือเก่า เสื้อแดงนี่ครับเนี่ย มือโปรเขาเจ้าอยู่ข้างในพุ้น เทิงตัดเทิงเคลียร์ครับเนี่ย สุดยอดของนาง นะครับ บ่ย่างเลยครับ จับปี้ปับปับโลด ตัดง่ายอยู่บ่เธอ อันนี้นางกับมัดครับเบิ่งครับ เขามาง่ายอยู่บ่ผัวเมียคู่นั้น เออ เขาแล้วแล้วเด้ล่ะ เออ บ่อยากหยังมื้อนี้ เอา ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกซอยเนาะ ยายน้อยซอยผัวให้แล้ว เฮ็ดหยัง จ้างโลด ไงครับ วรรณาตัดเก่งเก่ง เออ นั่นล่ะ ยังว่าเขายากอยู่ ครับ มื้อนี้ทีมเสื้อแดง แดงแล่นฤทธิ์ คุณกระแดง ครับผม คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว วรรณาบ๊ายบายแล้ว